สวัสดีค่ะ มาพบกับ K A International Law Firm นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดีนะคะ ขั้นตอนในเรื่องของการยึดทรัพย์บังคับคดี ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วนะคะ แล้วศาลมีคำพิพากษา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของการที่ทางเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือโจทก์นะคะ จะต้อง ขอศาลนะคะ เพื่อออกหมายบังคับคดี หรือออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อไปดำเนินการยึดทรัพย์บังคับคดีของจำเลยเนี่ยให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะ คราวนี้หลังจากที่ได้หมายบังคับคดีมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วจะตั้งเรื่องยังไงนะคะ ก็จะต้องนำหมายบังคับคดีนั้นเนี่ยอาจจะทางโจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยอาจจะนำ หมายบังคับคดีเนี่ยไปส่งที่สำนักงานบังคับคดีด้วยตัวเอง หรือบางทีเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยอาจจะมารับหมายบังคับคดีที่ศาลเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กรณีนะคะ หลังจากนั้นแล้วทำยังไงต่อนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์นะคะของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะ เพื่อมาชำระหนี้ตามคำพิพากษานะคะ เราก็จะต้องตั้งเรื่องบังคับคดีก่อนนะคะ โดยยื่นคำร้องนะคะ ในการขอยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะคะ แล้วก็จะต้องมีการวางเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ในการบังคับคดีนะคะ วางเงินเท่าไหร่ก็ตามแล้วแต่เจ้าหน้าที่จะกำหนดมานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตามคำพิพากษาเนี่ยจะเป็นผู้วางเงินนะคะ ต่อมาแล้วมีเอกสารอะไรบ้างที่มา ประกอบการยื่นคำร้องขอยึดทรัพย์ของนะคะ ถ้าทรัพย์สินนั้นนะคะเป็นที่ดินนะคะ เราก็จะต้องไปขอคัด อะไรบ้างนะคะ ที่สำนักงานที่ดิน คือหนึ่งเป็นโฉนดที่ดิน เป็นสำเนาโฉนดที่ดิน ของลูกหนี้นะคะ ที่มีชื่อลูกหนี้เนี่ยถือกรรมสิทธิ์อยู่ ครอบครองอยู่ หรือเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมนะคะ หรือครอบครองร่วมนะนะคะ แล้วก็จะต้องมีราคาประเมินนะคะ แล้วก็มีเลขระวางที่ดินนะคะ ราคาประเมินเนี่ยก็ขอคัดที่สำนักงานที่ดินก็ได้ หรือในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์เนี่ยก็จะมีราคาประเมินอยู่นะคะ เราก็เหมือนกรอกเลขโฉนดที่ดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยว่าอยู่ที่ไหนมันก็ราคาประเมินก็จะขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมามีอะไรอีก เราก็จะต้องไปที่พื้นที่ที่โฉนดที่ดินหรือที่ดินนั้นตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่ดินตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำแผนที่เดินทางไปยังที่ดินนั้นด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วมาต่อกันใหม่ อี พี หน้า
สำหรับวันนี้ K A International Law Firm ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย